อย่า
กะโหลกกะลาแข่งกันออกใครออกเลยน้อยที่สุดถูกทำโทษจะเป็นยังไงไปไหนก็ไป
ไม่คิด
ไม่ได้
ฝืนไม่ได้เลย
สั้นจังวะ
กูโดนแน่
เราบอกเลยยัดเข้าไปอีกเนื้อมันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวว่า
เฮียสั้นเลย
คนนี้ของจริงออกประจำใครแม่งสรรหาเล่นวะเนี่ยอย่างอื่นเยอะแยะให้เล่นไม่เล่น
ขายชายมาเป็นพันออฟปอม
ที่จะไปปลาร้าตีขึ้นเนี่ย
เชี่ย
ไอ้เหี้ยของกูไม่พอๆกันเลย
แรกก็เงี้ยเนาะ
ยาวอยู่
แรกก็เงี้ยเนาะ
ดูนี่จากแอฟริกาไล่ไปเอเชียบททำโทษครับไอสัตว์
ก็คนแพ้กินเปลือกกล้วยฮะ โอเค แต่กินยากอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไว้เป็นมะขายกเลย